สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พาทุกท่านมาอยู่ในย่านของจังหวัดนนทบุรีกันบ้างค่ะ จะพาทุกท่านนะคะมาชมอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวในย่านของจังหวัดนนทบุรี และโบก็อยู่ที่นี่แล้วด้วยค่ะ กับโครงการบัวทองธานีเฟส 14/2 ค่ะสำหรับโครงการที่โบจะพามาชมวันนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บางรักใหญ่นะคะ อยู่ในย่านของบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เดินทางได้อย่างง่ายนะคะ ภายในโครงการแห่งนี้ก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่ใจกลางชุมชนด้วย และก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ทั้ง Tesco Lotus Big C ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับ Central Westgate อีกด้วยค่ะ ส่วนภายในโครงการแห่งนี้นะคะ ก็มีระบบเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มีรปภ.ดูแลนะคะ เอาเป็นว่านะคะพูดกันขนาดนี้แล้วค่ะ ส่วนในบ้านที่โบจะพาไปชมกันบ้านหลังใหญ่มากๆเลย จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าบ้านนี้แล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ อยู่ภายในซอย 21 ของโครงการค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 14/3535 บ้านนี้เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้ถึง 3 คันด้วยกันค่ะ และภายในบ้านนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะ ถึง 53 ตารางวาด้วยกันค่ะ ในบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากดูกันแล้ว ตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ จากบริเวณรั้วค่ะ จะสามารถเข้าได้ถึง 2 ทางด้วยกันนะคะ ฝั่งแรกค่ะก็สามารถจอดรถได้นะคะ แล้วก็จะเจอกับ 1 ห้องนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ก็ได้หรือว่าห้องสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งด้านประตูนะคะ ก็สามารถจอดรถยนต์ได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เข้าได้ 2 ทางเลย ส่วนในตัวบ้านตรงนี้ค่ะ เดินเข้ามาเราจะเจอกับห้องโถงกว้างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถนะคะทำเป็นห้องรับแขกได้เลยค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้อีกเยอะเลย สามารถออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ และบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย จะทำเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้ ห้องรับรองแขกก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้านหลังของห้องตรงนี้นะคะ จะเชื่อมต่อไปกับครัวพอดีเลยค่ะ ซึ่งเป็นครัวไทยนะคะ อยู่บริเวณด้านนอกของตัวบ้าน ซึ่งเรามีการต่อเติมไว้ด้านหลังของบ้านค่ะ มีทั้งการปูพื้นแล้วก็ทำหลังคาไว้เรียบร้อย มีการ built-in ชุดครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะและบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ด้านในห้องน้ำเรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 ห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ส่วนชั้น 2 ของบ้านหลังนี้นะคะ ยังมีอีก 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านฝั่งซ้ายมือค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งจะมีระเบียงขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งเป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถทำเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ หรือว่าใครจะแบ่งพื้นที่บางส่วนไว้ทำเป็นมุม walk-in closet วางเสื้อผ้านะคะ หรือว่าวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้แบบพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ และที่ติดกันนะคะก็คือบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยจะมีระเบียงห้องอยู่นะคะ และด้านข้างที่โบบอกไปก็คือมีส่วนต่อเติมระเบียงห้องด้วย ซึ่งคุณสามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ค่ะ หรือว่าใครอยากจะออกมานั่งจิบกาแฟในช่วงเช้าก็เหมาะสมเหมือนกันค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องนอนค่ะจะอยู่ด้านฝั่งขวามือของตัวบ้าน เป็นห้องนอนขนาดเล็กนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้อยู่อาศัยหรือว่าน้องๆหนูๆก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องพระก็ได้เหมือนกันค่ะ และบริเวณชั้น 2 ตรงนี้ยังมีอีก1ห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวบัวทองธานีเฟส 14/2 นนทบุรี เริ่มต้นจากถนนรัตนาธิเบศร์มุ่งเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ให้ขับตรงมาประมาณ 6 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคลองรำลี แล้วขับตรงมาประมาณ 400 เมตร เพื่อเข้าสู่ซอยหมู่บ้านบัวทองธานี จากนั้นให้ขับตามทางมาประมาณ 1 กิโลเมตร โครงการอยู่ทางด้านหน้าค่ะ
และบ้านหลังนี้ค่ะ ที่อยู่ในโครงการบัวทองธานีเฟส 14/2 อย่าไปผิดหลังกันนะคะคุณผู้ชม ใครที่ถูกใจนะคะ อยากจะได้บ้านหลังนี้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่านัดหมายเพื่อมาชมสถานที่จริงได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และโบไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ในย่านของจังหวัดนนทบุรี หรือว่าในเขตพื้นที่อื่นๆ กรุงเทพมหานครเรายังมีบ้านและคอนโดมิเนียมสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อกับทุกท่านฟรีด้วยค่ะ ท่านไหนสนใจติดต่อพวกเรามาได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลากันแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ